คณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับทางคณะหมอลำเสียงวิหค อย่างที่เรานะคะก็ได้เห็นการอัปเดตออกมานะคะ ว่าตอนนั้นเนี่ยหนึ่งในทีมงานนะคะของหมอลำเสียงวิหคอย่างพี่เจเจไกรสอนเนี่ยนะคะ ก็ได้ประสบอุบัติเหตุนั่นเองนะคะสำหรับพี่เจเจไกรสอนนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่หลายๆ คนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะถือได้ว่าเป็นพิธีกรนะคะ ประจำหมอลำเสียงวิหค แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มากความสามารถทั้งในเรื่องของการร้องการรำนะคะ แล้วก็การแสดงต่างๆ ก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่สร้างสีสันนะคะ ให้กับหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเป็นอย่างดีเลย แล้วก็ตอนนั้นนะคะที่มีการอัปเดตออกมาว่าทางพี่เจเจเนี่ยนะคะได้ประสบอุบัติเหตุ ก็ทำเอาหลาย ๆ คนเนี่ยค่อนข้างที่จะตกใจมากๆนะคะ แล้วก็ได้แต่ส่งกำลังใจแสดงความเป็นห่วงนะคะ ในตอนนั้นแล้วก็ถือได้ว่าได้มีการติดตามอาการต่างๆ มา แล้วทางด้านบอสทั้ง3นะคะก็เรียกได้ว่าช่วยเหลือนะคะ อย่างเต็มที่เลยทั้งไปเยี่ยมนะคะ ไปอัปเดตอาการไปดูอาการของพี่เจเจอยู่ตลอด แล้วก็มีการมาอัปเดตให้แฟนๆเนี่ยได้ทราบกันนั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตที่ผ่านมานะคะ ที่เรียกได้ว่าก็ได้มีการนำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ มาช่วยในการรักษาค่าพยาบาลให้กับพี่เจเจนั่นเองนะคะแฟนๆก็ได้ร่วมทำบุญกันด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าได้ช่วยเหลือกันในองค์กรนะคะ เราก็ได้เห็นถึงมิตรภาพที่ทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ มอบให้กับพี่เจเจเนี่ยตลอดเลย แล้วอย่างล่าสุดนะคะก็เหมือนว่าครั้งนี้นะคะ อาการของพี่เจเจเนี่ยก็คือดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าได้รับกำลังใจที่ดีจากแฟนๆด้วยนะคะ ครั้งนี้นะคะบอสนกพงศกรเองก็ได้มีการไปเยี่ยมพี่เจเจไกรสอนนะคะแล้วก็ได้มีการอัปเดตอาการ ครั้งนี้นะคะบอสนกนะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะ ผ่านทางหน้า Facebook ส่วนตัวนะคะของบอสนกเอง โดยบอสนกนะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะว่า วันนี้ไปทำหน้าที่น้องที่ดีไปดูแลคุณเขาพี่เจเจดีขึ้นเยอะมากแล้วนะครับทุกคนเดินได้แบบคนทั่วไป รับรู้ทุกอย่าง ได้ยินชัดแจ๋ว ตาก็เห็นชัดแจ๋ว รอแค่เอาสายยางจมูกออกก็พูดได้แล้ว ดีใจมากๆครับ คนเรารู้แต่วันเกิดไม่รู้วันตาย อะไรที่มันเป็นความสุข เรามอบให้กันไปเถอะ ความรักการให้โอกาส ความยินดี ทุกอย่างล้วนเป็นความสุข ชีวิตใหม่ต่อจากนี้ขอให้พี่ปลอดภัย และขอให้มันดีมากกว่าเดิมกับทุกๆ อย่าง รีบกลับมานะครับ ครอบครัวเรายังอ้าแขนรอพี่เจเจเสมอ ล่าสุดจะมาดูหมอลำแล้ว เก่งคักพิธีกรเสียงวิหค จะดูแลตลอดไปจนหายนะพี่ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นข้อความที่บอสนกเนี่ยนะคะ ได้มีการอัปเดตถึงอาการของพี่เจเจนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าไปเยี่ยมนั่นเอง แล้วก็ได้มีการเผยภาพประทับใจนะคะ เป็นภาพที่ทั้งคู่เนี่ยกอดให้กำลังใจกันนั่นเอง แล้วแฟนๆนะคะ หลังจากเห็นภาพนี้ก็เรียกได้ว่าบางคนมาคอมเมนต์นะคะว่าน้ำตาไหลเลยนะคะเพราะเห็นถึงมิตรภาพนะคะที่ดีแล้วก็เห็นถึงอาการของพี่เจเจนะคะที่ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง แล้วก็ทางบอสโนเองนะคะ ครั้งนี้ก็ได้มีการออกมาโพสต์เหมือนกัน ก็เหมือนว่าจะเป็นการแบบว่าวิดีโอคอลไปหาทางบอสโนเพราะว่าบอสโนเนี่ยไม่ได้มาเยี่ยมด้วยในครั้งนี้นั่นเองนะคะ โดยทางบอสโนนะคะได้มีการโพสต์นะคะว่าเจเจเธอมีบุญที่เจอคนบุญอย่างนกพงศกร ที่คอย support ทุกอย่างตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุจนถึงวินาทีนี้ หายเร็วๆนะ จะได้รีบมาด่าฉันเก่งๆเหมือนแต่ก่อนอีเตี้ย รักคิดฮอดรอคอยและส่งกำลังใจประมาณนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทกันนะคะแล้วครั้งนี้ก็ถือได้ว่าได้ส่งกำลังใจ แล้วก็ดีใจที่พี่เจเจเนี่ยนะคะหายเร็วนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่ได้มีการอัปเดตออกมายังไงก็ร่วมส่งกำลังใจนะคะ ให้กับพี่เจเจนั่นเองนะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะหายเร็วๆมาสร้างสีสันให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเร็วๆอย่างแน่นอนนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตกันสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ